อ่าสวัสดีครับ ผม SAKWAN จะดมกาวผ่านโลก สองดี วันนี้จะมาสรุปเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ใน สิบสอง นาที จะมีเนื้อหาเป็นยังไงไปดูกันครับ กาลครั้งหนึ่ง มีไอ้หนุ่มนามว่าโกโจวาคานะ เป็นนักเรียนม.ปลายผู้คลั่งไคล้ตุ๊กตาฮินะเอามากๆ เนื่องจากเป็นกิจการของที่บ้านทำให้เขาซึมซับและชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก เพราะด้วยงานอดิเรกสุดโต่งนี้ทำให้เขาไม่ค่อยมีเพื่อน อยู่มาวันหนึ่งมีสาวแก้วสุดฮอต คิตากาวะมารีน ได้ลอยเข้ามากระแทกที่โต๊ะของโกโจ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้คุยกัน ในระหว่างคาบมารินได้บอกว่าคนที่หัวเราะกับงานอดิเรกคนอื่นน่ะแย่ที่สุด บวกกับหลังเลิกเรียนที่โกโจถูกเพื่อนใช้ทำความสะอาดคนเดียว มารินได้บอกว่าความรู้สึกของตัวเองอ่ะก็ต้องพูดออกไปด้วยตัวเองนะ ทำให้คำพูดนั้นติดอยู่ในใจโกโจไปนาน วันหนึ่งจากเย็บผ้าที่บ้านโกโจเสีย ได้เอาชุดตุ๊กตาฮินะไปเย็บที่โรงเรียน และได้บังเอิญพบกับมารีน ทำให้เธอได้รู้ว่าโกโจเย็บผ้าเป็น จึงได้ขอให้โกโจเย็บชุดคอสเพลย์ให้ เพราะตัวมารินเองนั้นเย็บผ้าได้ห่วยมาก โกโจได้นึกถึงคำพูดของมาริน และตัดสินใจทำชุดให้ ก่อนที่มารินจะพูดว่าอยากคอสเป็นชิซุกุตันจากเกมจีบสาว สิบแปดบวก เพราะมารินต้องการจะคอสเป็นชิซุกุตันให้เร็วที่สุด จึงรีบมาหาโกโจเพื่อให้โกโจวัดตัวทุกสัดส่วน และได้ให้ยืมเล่นเกมสยิวภาคหนึ่งและภาคสองไว้เพื่ออ้างอิงในการทำชุด จากการที่วัดตัวให้มารินพร้อมกับเล่นเกมสยิวทำให้โกโจนั้นฝันเปียก ต่อมาทั้งสองคนก็ไปซื้อผ้าวิกและอุปกรณ์สำหรับคอสเพลย์กัน ระหว่างขากลับมารินก็เปิดรูปของคอสเพลเยอร์คนอื่นให้ดูและถามว่าสวยไหม แต่โกโจบอกว่าคำว่าสวยสำหรับเขาใช้สำหรับสิ่งที่พิเศษเท่านั้น มารินเลยบอกว่าถ้านายตัดสินใจแบบนั้นก็ไม่เป็นไร และทั้งคู่ก็ได้กลับบ้านของตัวเอง โกโจรู้สึกกังวลใจเรื่องจะตัดชุดคอสทันไหม เพราะอีเวนต์จะจัดขึ้นในอีกสองอาทิตย์ และปู่ของเขาก็ได้เกิดเจ็บหลังกระทันหัน แถมมีเรื่องสอบและลูกค้ามาขอเดินดูตุ๊กตาฮินะอีก ทำให้โกโจในตอนนี้มีแต่ปัญหาเข้ามารุมเร้า ทำชุดคอสก็ไม่คืบหน้าไปไหน แถมยังนอนไม่พอ ทำให้โกโจร้องไห้ และคิดว่าตัวเองไร้ความสามารถ แต่ก็นึกถึงคำพูดของปู่ที่บอกว่าที่ยังพยายามอยู่เพราะอยากให้ลูกค้านั้นยิ้มแย้ม ต่อให้ลำบากแค่ไหนก็ยังพยายามต่อไปได้ ทำให้โกโจนึกถึงรอยยิ้มของมารีนและลุกขึ้นมาทำชุดต่อ และในที่สุดชุดก็เสร็จทันเวลาเลยเรียกมารินมาดู แต่ด้วยความเข้าใจผิดของทั้งสองคน โกโจเข้าใจว่าต้องทำชุดให้เสร็จก่อนงานอีเวนต์ทั้งที่อีเวนต์ก็มีจัดต่อไปเรื่อยๆ ส่วนมารินเข้าใจว่าโกโจไปดูแลคุณปู่เลยจะรอจนกว่าคุณปู่หายแล้วค่อยตัดชุดก็ได้ ทำให้มารินร้องไห้เพราะรู้สึกผิดที่ให้โกโจทำชุดทั้งที่กำลังลำบากอยู่ แต่ตัวเองกลับไม่รู้อะไรเลย โกโจจึงบอกว่าอยากให้มารินใส่ชุดชิซุกุตันที่ทำเสร็จ เพราะตนดีใจที่ทำเสร็จและจะดีใจมากถ้ามารินชอบ มารินจึงคอสเป็นชิซุกุตันและให้โกโจถ่ายรูปลงทวิตให้ และทั้งคู่ก็ไปงานอีเวนต์คอสเพลย์ ระหว่างที่มารินกำลังถ่ายรูปอยู่ก็ได้เจอปัญหาอยู่สองอย่าง หนึ่ง ผ้าตรงอกจะขาดเพราะมารินใส่เสริมอกมาสองชั้น เพื่อให้ขนาดหน้าอกใหญ่เท่าชิซุกุตัน สอง เพราะใช้ผ้าหนาในการทำชุด จึงระบายอากาศได้ไม่ดีนัก และยิ่งอยู่กลางแจ้งก็ยิ่งร้อนหนักกว่าเดิม เลยต้องมาพักเช็ดเหงื่อข้างในก่อน ระหว่างที่นั่งรถไฟกลับ โกโจคิดว่าทำชุดคอสให้มารินเสร็จแล้วก็คงจะไม่ได้คุยกันอีกแล้ว แต่มารินพูดขึ้นมาว่ามีตัวละครที่อยากคอสอีกเยอะแยะเลย และทำให้โกโจดีใจเอามากๆ และความเหนื่อยล้าที่สะสมทำให้โกโจง่วงนอน และก่อนจะหลับไปก็พูดว่าคุณคิตากาวะสวยมากเลยครับ มารินจึงนึกถึงคำพูดของโกโจที่บอกว่าคำว่าสวยสำหรับเขาใช้กับสิ่งที่พิเศษเท่านั้น ทำให้มารินเขินจนหน้าแดง พอกลับมาถึงบ้านโกโจก็ได้สอนวิธีล้างวิกให้ แต่ในระหว่างนั้นสายตาที่มารินมองโกโจก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว และคุณปู่ก็กลับมาบ้านพอดี และได้รู้ว่าโกโจทำชุดคอสเพลย์ขึ้นมา หลานปู่สองคนกำลังชื่นชมผลงานอยู่ ตัดกลับไปที่มารินที่รู้ตัวแล้วว่าชอบโกโจ ในตอนที่คิดว่าทำยังไงดีก็เกิดท้องร้องขึ้นมา คุณปู่เลยชวนกินข้าวเย็น แล้วก็คุยกันก็ได้รู้ว่าแม่ของมารินเสียแล้ว ส่วนคุณพ่อต้องไปทำงานที่ไกลๆ เลยทำให้มารินต้องอยู่คนเดียว ปู่เลยชวนมารินมากินข้าวที่บ้าน จากนั้นโกโจก็ไปส่งมารินขึ้นรถไฟ วันถัดมาเกิดฝนตกหลังเลิกเรียน คุณปู่เห็นเด็กสาวคนหนึ่งเปียกฝน เข้าใจว่าเป็นเพื่อนของโกโจ และให้มาอาบน้ำที่บ้าน พอโกโจกลับมาก็ได้ฟังเรื่องราวจากคุณปู่ พร้อมคิดว่าเพื่อนตัวเองมีแค่มารีนเท่านั้น คนที่อาบน้ำคือใครเป็นพวกต้มตุ๋นหรือเปล่า เลยวิ่งเข้าไปห้องน้ำแบบทันทีทันใด และได้เจอกับอินุอิซาจุนะที่กำลังเปลือยเปล่าอยู่ โกโจคิดว่าซาจุนะเป็นเด็กทั้งที่จริงๆอยู่ม ห้าแล้ว ทำให้ซาจุนะโกรธและลื่นล้ม ทำให้โกโจนึกถึงตอนเด็กที่คุยกับคุณปู่เรื่องตุ๊กตาฮินะที่เรียบเนียนไม่มีผม และทำให้โกโจเบิกเนตรไร้ขนได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่ห้องนั่งเล่น ซาจูนะต้องการจะทำชุดคอส แต่โกโจเข้าใจผิดว่าจะให้ทำชุดตุ๊กตาฮินะให้ เลยพาไปเดินดู ซาจูนะเลยบอกว่าทำชุดคอสให้จูจูคนนี้ซะ ซึ่งจูจูคือคอสเพลเยอร์ที่มารินชอบ แต่โกโจบอกว่าไม่ได้ทำชุดขาย ซาจูนะเลยขู่ว่าจะแจ้งตำรวจจับเรื่องที่ห้องน้ำ ซึ่งมารินก็มาพอดีและได้พบกับซาจูนะ จึงรู้สึกคลั่งไคล้เป็นอย่างมาก จากนั้นก็กลับมาคุยเรื่องชุด ซาจูนะอยากให้ทำชุดคอสเพลย์ของชิออนตันให้ มารินเลยบอกว่าอยากจะคอสด้วย อยากจะคอสเป็นเนออน แต่ซาจูนะปฏิเสธแบบทันควัน มารินเลยบอกว่าจะช่วยหารค่าสตูดิโอให้ ทำให้ซาจูนะยอมตกลง โกโจต้องการเก็บข้อมูลเรื่องชุด เลยไปขอยืม ดี วี ดี ที่บ้านของมารินมาดู พอไปถึงก็ได้เจอกับเบิ้มมารินกำลังชี้หน้าอยู่ มารินบอกว่าไหนๆก็มาแล้วมาดูด้วยกันดีกว่า ในระหว่างที่ดูมารินก็เพิ่งรู้ตัวว่านี่คือเดทที่บ้าน ทำให้มารินเขินมีความสุขมากจนรู้สึกหิว เลยไปทำข้าวห่อไข่กินกับโกโจ แต่โกโจเข้าใจผิดว่าเป็นข้าวผัด หลังจากที่ดูจนจบ ก็ได้ส่งแบบชุดให้ซาจูนะดู พร้อมถามวิธีถ่ายรูป ซาจูนะบอกว่าน้องสาวของเธอเป็นคนถ่าย และจะให้น้องสอนให้จึงนัดไปเจอกันที่ร้านอาหารแถวบ้าน ซึ่งสาวตัวโตหุ่นสมบุมก็คืออินุอิชินจุเป็นน้องสาวของซาจูนะ หลังจากที่คุยกันเรื่องกล้องเสร็จ ก็นัดกันไปที่สตูดิโอที่เช่าตอนสุดสัปดาห์ ซึ่งสตูดิโอที่เช่าเป็นโรงพยาบาลร้าง ระหว่างที่มารินกับชินจุขึ้นไปดูข้างบน โกโจอยู่กับซาจูนะข้างล่าง และได้รู้ว่าซาจูนะกลัวความมืด ระหว่างที่ซาจูนะกำลังนั่งสั่นอยู่ตรงมุมบันได ก็ได้เล่าให้โกโจฟังถึงเรื่องสมัยเด็ก ความฝันของตนก็คือการได้เป็นสาวเวทมนต์ พอได้ลองคอสดูก็รู้สึกมีความสุขมาก และการที่มาขอให้โกโจทำชุดให้ เพราะรู้สึกตกหลุมรักชุดที่โกโจทำ ทำให้โกโจนึกถึงปู่ที่ทำตุ๊กตาฮินะออกมาสวยมาก เพราะอยากให้มันสะกดสายตาผู้คน โกโจจึงได้จับมือและขอบคุณซาจูนะที่ทำให้เขาได้เข้าใจความรู้สึกนี้ ส่วนซาจูนะเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาตลอดเลยไม่เคยจับมือกับเพศตรงข้าม จึงเป็นลมไป จากนั้นมารินก็มาช่วยโกโจทำพวกเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ และชุดของมารินและซาจูนะก็ได้เสร็จในเวลาต่อมา ในวันที่ต้องถ่ายรูปในสตูดิโอ ซาจูนะกับมารินมาถึงก่อน ส่วนโกโจกับชินจุมาที่หลัง และทั้งสองคนก็ได้เห็นชินจุคอสเพลย์ โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ไปดูสตูดิโอ หลังจากที่ซาจูนะฟื้นจากการสลบ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ เหลือแค่โกโจกับชินจุ โกโจสังเกตเห็นว่าชินจุก็อยากคอสเพลย์เหมือนกัน แต่ไม่มีความกล้า แต่หลังจากได้ฟังคำพูดของโกโจ ก็ได้มีความกล้าที่จะคอสขึ้นมา โดยชินจุอยากคอสเป็นคุณพี่โซมะ ซึ่งเป็นตัวละครชาย ทำให้โกโจต้องแก้ปัญหากับความเบิ่ม โดยการใส่ B-holder เป็นผ้ารัดหน้าอกทำให้หน้าอกเล็กลง หลังจากนั้นทุกคนก็มาถ่ายภาพที่สตูดิโอ ซาจุนะแยกมาคุยกับโกโจ เรื่องที่ทำชุดคอสให้ชินจุ ซาจุนะดีใจที่โกโจให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญของตน ซึ่งฉากนี้ซาจุนะแอบปลื้มโกโจขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลาง ในตอนที่ชินจุกำลังถ่ายรูปมารินอยู่นั้น บีโฮโดก็ไม่อาจรับไหวทำให้เบิ้มของชินจุระเบิดออกมา วันหยุดฤดูร้อนโกโจได้ทำชุดคอสที่สามให้มาริน เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเวโรนิก้า เนื่องจากเวโรนิก้าเป็นตัวละครผิวแทนทำให้มารินต้องใช้รองพื้นสีแทนทาผิว โกโจที่เห็นก็รู้สึกกระชุ่มกระชวย แต่มารินเข้าใจผิดว่าเป็นลมแดดเลยจะเอาน้ำให้ดื่ม แต่สะดุดโซ่ที่ขาตัวเอง และล้มหัวโนทำให้ใส่วิกไม่ได้เลยต้องพักเรื่องคอสก่อน โกโจเป็นคนที่ขยันซักผ้าเอามากๆ เพราะถ้าไม่นับชุดนักเรียนมันก็ใส่อยู่ชุดเดียวทุกตอน มารินเลยพาไปซื้อชุดที่ชิบูย่า ซึ่งทุกตัวที่มารินเลือกให้นั้นโคตรจะไม่เข้า แต่ด้วยความคลั่งรักทำให้มองว่าใส่ตัวไหนก็ดูดีไปหมด และสองคนก็ได้เดินเที่ยวกัน แล้วโกโจก็บอกว่าอยากให้มารินคอสเป็นเวโรนิก้าคนเดียว เพราะชุดมันโชว์เนื้อหนังมากเกินไป มารินก็ตอบตกลงพร้อมบอกว่าจะส่งรูปคอสให้ดู ก่อนที่จะพูดว่าล้อเล่นและยิ้มออกมา หลังจากนั้นด้วยอากาศที่ร้อนทำให้ทั้งสองคนไปนั่งพักที่มังงะคาเฟ่ มารินเอามังงะเรื่องหนุ่มม.ปลายกับสาวซาคิบัสมาให้อ่าน เพราะบอกว่าอยากคอสเป็นริสุน้อย แต่ก็ไม่คอสเพราะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะ แต่พอโกโจบอกว่าเหมาะ เลยทำให้มารินมีความกล้าที่จะคอส หลังจากที่ชุดเสร็จทั้งสองก็ไปที่สตูดิโอ ก่อนจะมารู้ความจริงว่าเป็นโรงแรมม่านรูดทำให้โกโจรู้สึกกระวนกระวาย เพราะมองไปทางไหนก็คิดลึก แต่พอมารินเปลี่ยนชุดเสร็จก็สัมผัสถึงความขาว และได้แต่งหน้าใส่วิกให้มาริน และก็เตรียมถ่ายรูป เพราะความตั้งใจเต็มร้อยเลยทำให้ความงี่ไม่ถึงร้อย จึงไม่รู้ตัวเองเลยว่ากำลังถ่ายภาพในมุมที่สุดยอด แต่พอยินเสียงคำรามของสาวข้างห้องเลยทำให้ความตั้งใจและความงี่สลับกัน ทำให้ขาที่สามของโกโจงอกออกมา ด้วยความที่โกโจอยากให้มารินลงไปจากตัวเองเร็วๆ เลยรีบคว้าเอวทำให้มารินตกใจทำมือถือหล่นไปโดนสวิตช์ไฟ ในจังหวะที่กำลังเข้าได้ข้ามเข็มทั้งสองคนกำลังจะจูบกันแล้ว แต่ยังก่อน โทรศัพท์แจ้งเข้ามาว่าหมดเวลาพอดี ทั้งสองคนก็ออกจากโรงแรมด้วยสีหน้าเขินอาย และปิดท้ายด้วยภาพโกโจที่กำลังทุบข้างบน แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างทุบอยู่ไหม ในช่วงงานเทศกาลมารินทำการบ้านไม่เสร็จ จึงไม่ได้ไปเที่ยวเล่น เลยเรียกให้โกโจมาช่วยสอนการบ้าน และได้เหตุผลที่มารินทำการบ้านไม่เสร็จ เพราะมารินไปทำงานถ่ายแบบนิตยสารทำให้เธอไม่มีเวลาทำการบ้าน แต่พอโกโจช่วยสอนทำให้เสร็จหมดทุกวิชายกเว้นวิชาคณิตที่ลืมไว้ที่โรงเรียน ทั้งสองเลยแวะไปเอา ระหว่างขากลับมารินไปเดินเล่นที่สระว่ายน้ำและพลัดตกไปทำให้โกโจรู้ว่ามารินว่ายน้ำไม่เป็น และรีบลงไปช่วย แล้วก็นั่งคุยกันเรื่องเปื่อย เรื่องที่วารินว่ายน้ำไม่เป็น แต่ชอบไปทะเล ก่อนที่มารินจะชวนโกโจไปงานเทศกาลโดยมีข้อแม้ว่าการบ้านคณิตต้องเสร็จ ช่วงดึกๆมารินทักมาว่าทำการบ้านคณิตเสร็จแล้ว ทำให้อีกวันได้ไปเที่ยวงานเทศกาล โกโจรู้สึกเขินมารินในชุดยูกะตะมาก มารินเลยแซวว่าเขินที่ได้เห็นหลังคอเหรอ ส่วนโกโจก็ไม่ปฏิเสธทำให้มารินดีใจมากๆ และทั้งสองคนก็เดินดูดอกไม้ไฟด้วยกัน โดยโกโจมองไปที่มาริน มารินจึงหันมาและแลบลิ้นที่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเพราะกินน้ำแข็งใสให้ดู ทำให้โกโจเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทัน หลังจากจบจากการดูดอกไม้ไฟ มารินโดนรองเท้ากัด โกโจเลยให้ขี่หลังเพื่อไปซื้อพลาสเตอร์ที่ร้านสะดวกซื้อ ระหว่างที่กำลังขี่หลังกลับ มารินบอกว่าปีหน้ามาดูดอกไม้ไฟด้วยกันอีกนะ ทำให้โกโจดีใจมากๆ ในช่วงสุดท้ายมารินโทรหาโกโจ เพราะกลัวจากการดูหนังผี ระหว่างที่ทั้งสองคนนอนคุยกันเรื่อยเปื่อย มารินก็ได้คิดถึงเรื่องที่เคยทำมาด้วยกันมากมายกับโกโจ และพูดว่าโกโจ ฉันชอบนายนะ แต่โกโจหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มารินจึงได้บอกฝันดี ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง SAKWAN จะดมกาวผ่านโลก สองดี ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ